ซัปโปโรวางสุภโชคเป็นทีเด็ดเกมดวลฟรอนตาเล่ด้านมิช่าหวังเช็คยิงต่อเนื่องขณะที่เอียนากะมั่นใจชนาธิปจะโหดขึ้นแน่แต่ต้องเพิ่มหนึ่งสิ่งสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตาตาไม่สู้แสงตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจกจอภาพประสาทตาเสื่อมหรือเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้สามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีฟรีหนึ่งกระปุกสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศรนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอท พี เอ เอส หนึ่ง แปด รวมไปถึงใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์อร่อยและสะดวกนะครับอันนี้ตอบโจทย์อย่างมากสำหรับเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติที่เลือกทานเลยนะครับทั้งรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทรวมใบเสร็จมาแลกที่ทางเพจเกรเน่ครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลย คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยมีเกมบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจแน่นอนนะครับในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรครับต้นสังกัดของน้องเช็คสุภโชคสารชาติจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับซึ่งจะแข่งขันในวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมนะครับเวลาบ่ายสองโมงเย็นอย่าลืมติดตามคู่นี้ผมรับหน้าที่บรรยายทาง Facebook และก็ YouTube ของสยามสปอร์ตนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมนะครับซัปโปโรถ้าเกิดมีแต้มหนึ่งหรือสามแต้มแทบจะรอดตกชั้นขณะที่คาวาซากิฟอนตาเล่เกมนี้ถ้าอยากจะลุ้นป้องกันแชมป์เจลีกต่อไม่มีทางเลือกอื่นต้องบุกชนะซัปโปโรให้ได้สถานเดียวนะครับไปพูดถึงเรื่องราวของซัปโปโรกันก่อนนะครับอย่างที่ทราบว่าซัปโปโรช่วงหลังเนี่ยฟอร์มการเล่นกลับมาดีอีกครั้งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็บุกไปเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจ่าฝูงได้ก่อนหน้านี้ก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องทำให้สถานการณ์เนี่ยปลอดภัยขึ้นขณะที่ทางฝั่งน้องเช็คสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยก็ได้รับโอกาสลงสนามลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองแต่อยู่ในสควอตชุดหลักแล้วก็ได้ลงเล่นอยู่ตลอดและในเกมกับมารินอสเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเมื่อมิชาเนี่ยให้โอกาสน้องเช็คสุภโชคสารชาติลงไปเล่นเกือบครึ่งชั่วโมงแสดงว่าตอนนี้เปโตวิชนะครับเฮดโค้ชซัปโปโรเนี่ยมั่นใจในตัวของน้องเช็คสุภโชคมากขึ้นแต่จากเกมที่เจอกับมารินอสต้องยอมรับนะครับว่าสุภโชค ยังต้องปรับอีกหลายๆสิ่งเพราะต้องยอมรับว่าคู่ต่อสู้อย่างมารินอสเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งซึ่งสุภโชคที่เห็นข้อผิดพลาดและน่าจะได้ปรับปรุงแก้ไขแน่นอนซึ่งเกมเจอกับฟอนตาเล่ก็ไม่ต่างกับเจอกับมารินอสและฟอนตาเล่เนี่ยมาตรฐานอาจจะสูงกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสุภโชคได้รับโอกาสลงไปเล่นก็ถือว่าก็ต้องทำให้ดีกว่าเดิมและผมเชื่อว่าสุภโชคสารชาตินะตอนนี้อยู่ใน squad ชุดหลักที่มีโอกาสลงสนามในทีมซัปโปโรเป็นที่เรียบร้อยส่วนการที่จะลงเป็นตัวจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ยังค่อนข้างยากอยู่นะครับแต่ผมเชื่อว่าจากรายงานการฝึกซ้อมที่ญี่ปุ่นเนี่ยจากผู้สื่อข่าวญี่ปุ่นนะครับเขาก็มองว่าสุภโชคสารชาติยังคงเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆที่จะส่งลงเป็นทีเด็ดในเกมที่เจอกับฟอนตาเล่อาจจะไม่ใช่เป็นตัวจริงแต่จะถูกส่งลงสนามแบบคนแรกๆในฐานะตัวสำรองก็ประมาณนี้ละกันซึ่งผมมองว่าโอกาสของเจ้าเช็คในการลงเกมนี้ก็ยังคงมีค่อนข้างสูงเหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้น้องเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ยได้รับความมั่นใจได้รับพลังใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยตอนมาช่วยทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลคิงคัพแบบเต็มๆนะครับโดยเฉพาะนัดที่สองที่เขาเป็นคนยิงประตูชัยพาทีมชาติไทยเอาชนะตรินิแดดเนี่ยเขาบอกเองเลยนะครับว่าการมาช่วยทีมชาติไทยเนี่ยทำให้เขาได้แมตช์ฟิตมากขึ้นได้ลงเล่นแบบ เป็นตัวจริงลงเก้าสิบนาทีเนี่ยรวมไปถึงยิงประตูได้เนี่ยแล้วก็มีกำลังใจจากแฟนบอลเนี่ยทำให้สุภโชคเองเนี่ยมีพละกำลังที่จะสู้ต่อในเจลีกกับซัปโปโรนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและการฝึกซ้อมสุภโชคก็ยังคงทำได้ตามมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนะครับเปโตวิชก็ชื่นชมนะแล้วก็เปโตวิชเนี่ยโหเรียกได้ว่าก็บอกสุภโชคสารชาตินะครับว่าสุภโชคกับคิมกุนฮีเนี่ยที่เป็นนักเตะใหม่สองคนที่มาในช่วงเจลีกเลกที่สองและช่วยทีมซัปโปโรได้มากเนี่ยเขาพอใจฟอร์มของทั้งสองคนมากๆนะครับ ขณะที่สุภโชคเนี่ยเปโตวิชบอกว่าเขายิงประตูที่เมืองไทยสวยก็อยากจะให้สุภโชคมายิงประตูที่ซัปโปโรให้สวยแบบนี้บ้างเอาสิครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเปโตวิชพูดมาแบบนี้เนี่ยได้เห็นสุภโชค ได้ยิงแต่อาจจะไม่รู้เข้าหรือไม่เข้านะแต่น่าจะได้มีโอกาสยิงมากขึ้นแล้วกันหลังจากนี้รอติดตามส่วนซัปโปโรเกมเนี่ยก็ถือว่า สมบูรณ์อยู่นะนักเตะตัวหลักๆก็อยู่กันครบนะครับอาคิโตะฟุกุโมริเจอทีมเก่าด้วยมีกาเบรียลซาเบียชินโซโคโดกิคิมสุภโชคสารชาติเดลตะอาโอกิโคมาอิถือว่าพร้อมนะครับซึ่งเกมเนี่ยซัปโปโรอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้เนี่ยโอกาสรอดตกชั้นค่อนข้างสูงเลยและเล่นในบ้านที่สนามอาซึเบสึก็น่าสนใจนะครับก็ลุ้นกันว่าเจ้าเช็คสุภโชคจะได้ลงเล่นกี่นาทีแต่ผมเชื่อว่าได้ลงเล่นแน่นอนในเกมนี้รอติดตามนะครับขณะที่ทางฝั่งคาวาซากิฟอนตาเล่กันหน่อยนะครับต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสงกระสินปีนี้ฟอนตาเล่มีปัญหา คือเรื่องของเกมเยือนนะครับเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเลยมักจะทำแต้มหลุดมืออยู่บ่อยๆทำให้พวกเขาเนี่ยรั้งอยู่อันดับสองตามหลังมารินอสจ่าฝูงอยู่ห้าแต้มเกมนี้ฟอนตาเล่ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับต้องบุกไปเก็บสามแต้มให้ได้สถานเดียวเพื่อที่จะไล่จี้มารินอสต่อไปแต่ฟอนตาเล่ก็ต้องเจอข่าวร้ายนะครับเมื่อสองมิดฟิลด์ตัวสำคัญก็เจ็บโอชิมะเนี่ยพักหกสัปดาห์ส่วนพี่เจชนาธิปอย่างที่ข่าวออกไปนะครับทั้งที่เมืองไทยและที่ฟอนตาเล่ก็ออกแถลงว่าพี่เจชนาธิปต้องพักราวสามสัปดาห์ด้วยกันคาดว่าจะกลับมาได้ก็คือประมาณ สามถึงสอง เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่เจอกับ วิเซลโกเบประมาณนี้นะครับที่พี่เจชนาธิปน่าจะกลับมาได้ก็ขอให้พี่เจชนาธิปหายเจ็บกลับมาไวๆซึ่งน่าเสียดายเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้พี่เจชนาธิปกลับมาอยู่ใน squad ทีมฟอนตาเล่และโอนิกิต้องการใช้คือถ้าเกิดไม่เจ็บอ่ะห้าเกมสุดท้ายอ่ะในเจลีกปีนี้พี่เจชนาธิปได้ลงแน่นอนแต่มาเจ็บแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวร้ายของฟอนตาเล่จริงๆนะครับฟอนตาเล่ก็ทำให้ squad ทีมเนี่ยเล็กลงไปอีกนะครับ แต่พี่เจชนาธิปก็ให้กำลังใจทีมแน่นอนนะครับบอกว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องสามแต้มนะฟอนตาเล่อย่างที่บอกนะครับว่าก็เป็นปัญหาคือเกมเยือนไม่ค่อยดีแต่เกมเหย้าอะดีแต่การเจอกับซัปโปโรในช่วงหลังเนี่ยฟอนตาเล่เนี่ยมีสถิติค่อนข้างดีกว่านะครับโทรุโอนิกิพูดก่อนเกมเลยว่าถึงแม้เกมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ยากเพราะซัปโปโรก็ฟอร์มดีแต่ฟอนตาเล่เนี่ยหลังจากเข้าสู่ช่วงพักเบรกโปรแกรม FIFA Day เนี่ยนักเตะทุกคนเนี่ยมีความกระหายและมีความฟิตไม่ล้าและพร้อมจะสู้พร้อมจะบุกไปเก็บสามแต้มถึงที่ซัปโปโรนะครับอันนี้เป็นคำพูดของทางฝั่งโอนิกิขณะที่อินากะนะครับนี่ก็เป็นริมเส้นตัวเก่งของฟอนตาเล่เป็นจอมเก๋าเลยอินากะบอกว่าเกมนี้ไม่มีทางเลือกเหมือนกันต้องชนะและเก็บสามแต้มให้ได้ส่วนตัวเขาก็พร้อมจะช่วยฟอนตาเล่ป้องกันแชมป์เจลีกต่อไปนอกจากนี้นะครับอินากะยังพูดถึงพี่เจชนาธิปสงกสินด้วยนะครับเขาบอกว่าพี่เจชนาธิปเนี่ย จริงๆเนี่ยก็แน่นอนการปรับตัวเข้ากับทีมฟอนตาเล่ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ชนาธิปเป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้วและคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชนาธิปเนี่ยคือการเล่นเหมือนเป็นตนเองที่สุดก็คงจะดีสำหรับชนาธิปและสิ่งที่อยากให้ชนาธิปเพิ่มก็คือเป็นศูนย์กลางให้กับทีมมากขึ้นทีมฟอนตาเล่และนักเตะทุกคนรู้ว่าชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมดังนั้นถ้าเกิดชนาธิปเนี่ยสามารถเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางมากขึ้นมีความก้าวร้าวมากขึ้นในสนามเขาคิดว่าชนาธิปจะช่วยฟอนตาเล่ได้มากและชนาธิปจะสามารถไปถึงระดับสูงที่ชนาธิปต้องการไปถึงได้นะครับคือพูดตามตรงว่าเอียนากะเนี่ยเป็น ระดับอาจารย์ของพี่เจชนาธิปก็ว่าได้นะครับเป็นคนให้กำลังใจแล้วก็ เป็นคนที่แบบหวังดีกับพี่เจชนาธิปนะครับการออกไม่สัมภาษณ์ก็แสดงเห็นว่าเขาอยากเห็นชนาธิปพัฒนาไปได้มากกว่านี้อ่ะก็รอดูเสียดายอย่างเดียวเกมในพี่เจชนาธิปไม่พร้อมลงสนามไม่นั้นเนี่ยเราได้เห็นไทยดาร์บี้ที่แบบน้องเช็คปันกับพี่เจแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็รอดูกันแต่เชื่อว่าเกมเนี้ยก็สำคัญสุดๆนะครับซึ่งทางฝั่งเจลีกเนี่ยเขาได้จัดกิจกรรมด้วยไปดูฟุตบอลกันได้นะครับเขาจัดกิจกรรมเนี่ยไทยดาร์บี้ before the derby นะครับเป็นบรรยากาศพาคุณผู้ชมเนี่ยดูบอลร่วมกันนะครับเขาจัดงานเนี่ยที่ Lido Connect สยามนะครับกิจกรรมเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับรวมไปถึงในงานเนี่ยมีกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมายนะครับทั้งเสื้อฟุตบอลของที่ระลึกรวมไปถึงนะครับในงานนี้อัดแน่นไปด้วยอินฟลูเอนเซอร์และพิธีกรด้านฟุตบอลชื่อดังมากมายก็ไปรอดูกันได้เจลิกเป็นคนจัดขึ้นมานะครับย้ำอีกครั้งคู่นี้ครับซัปโปโรเจอกับฟอนตาเล่จะแข่งขันในวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมนี้นะครับถ่ายทอดสดเวลาบ่ายสองโมงเย็น ที่ Facebook และ YouTube ของสยามสปอร์ตเกมนี้ผมรับหน้าที่บรรยายหวังว่าคุณผู้ชมจะมาดูกันผมบอกเลยติดตามถ้าสุภโชคสารชาติได้รับโอกาสลงเล่นและทำได้ดีในเกมแบบนี้ยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้เนี่ยบอกเลยว่าทำให้อนาคตของสุภโชคในเจลีกสดใสและโอกาสได้อยู่ต่อค่อนข้างสูงเพราะว่าการเจอกับมารินอสกับฟอนตาเล่ถ้าคุณได้รับโอกาสจากโค้ชลงสนามแล้วเนี่ยแสดงว่าโค้ชมั่นใจมากๆและถ้ายิ่งทำได้ดีเนี่ยมันก็จะต่อยอดความมั่นใจในตัวของนักเตะคนนั้นอย่างเช่นน้องเช็คสุภโชคสารชาตินะครับก็รอดูกันส่วนพี่เจชนาธิปก็หวังว่าเขาจะหายกลับมาไวๆแฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจกันก็รอดูกันนะครับเป็นเกมที่สนุกนะซัปโปโรไม่ง่ายที่จะชนะฟอนตาเล่และฟอนตาเล่ก็ไม่ง่ายที่จะชนะซัปโปโรเหมือนกันเป็นเกมที่สนุกดูแล้วมันแน่นอนอย่าลืมติดตามกันที่สยามสปอร์ตนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับใน channel ต้องซุยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านสายตาครับตาไม่สู้แสง แล้วก็ตาพร่ามัวมองไม่ชัดต้อลมต้อกระจก จอภาพประสาทตาเสื่อมเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยอาหารเสริมดีสตาร์ช่วยได้นะครับสามารถรับประทานได้ทุกวันวันละสองแคปซูลก่อนนอนหรือเวลาที่สะดวกนะครับโปรโมชั่นตลอดเดือนกันยายนซื้อหนึ่งกล่องหกร้อยบาทซื้อสองกล่องราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแถมฟรีหนึ่งกล่องโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพันสี่ร้อย บาทแถมฟรีดีสตาร์สองกล่องและแถมฟรีอาหารเสริมเคลุกดีสำหรับสุภาพบุรุษฟรีหนึ่งกระปุกสั่งซื้อได้ที่ call center เพชรอดิศร ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หรือทาง ไลน์ แอท พี เอ เอส หนึ่ง แปด นะครับรวมไปถึงใครที่ชอบทานของที่มีประโยชน์สะดวกแถมอร่อยอันนี้ตอบโจทย์ชีวิตแน่นอนนะครับก็คือเกรเน่กาโนล่าบาพัท ที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นมีสองรสชาติให้เลือกรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทนะครับรีบไปหาซื้อกันแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานอกจากนี้พิเศษสุดๆยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่เป็นหมอนรองคอพี่กล้องและแก้วน้องสุดคิ้วรับฟรีไปเลยนะครับเพียงซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทสามารถรวมใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์มาแลกได้ทางเพจเกรนเน่นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ